เราก็จะมาพูดถึงนะคะเรื่องอ่าแต่ละรุ่นของเครื่องสไลด์ค่ะว่าต่างกันยังไงนะคะเริ่มที่กันที่ตัวแรกเลยค่ะก็คือรุ่นเล็กรุ่นโคมเล่ค่ะวัตต์จะอยู่ที่สองร้อยวัตต์ค่ะจะเหมาะสำหรับกับทำทานในครัวเรือนค่ะทำกินเองหรือว่าเปิดร้านเล็กๆค่ะใช้ได้ไม่เพียงไม่กี่โลนะคะ หนึ่งถึงสองโลประมาณนี้ค่ะต่อมานะคะรุ่นตัวที่สองค่ะก็คืออ่ารุ่นสิบนิ้วค่ะวัตต์เขาจะอยู่ที่สองร้อยสี่สิบวัตต์ค่ะอ่าสองร้อยสี่สิบวัตต์นะคะแล้วก็ตัวใบมีดนี่ค่ะก็คือขนาดจะสิบนิ้วค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นรุ่นเครื่องสไลด์สิบสองนิ้วค่ะใบมีดก็จะอยู่ที่สิบสองนิ้วค่ะแล้วก็อ่าวัตต์อยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบวัตต์นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเหมาะกับร้านชาบูอะค่ะแบบชาบูบุฟเฟ่อ่าร้านใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะตัวนี้ก็จะแข็งแรงทนทานแล้วก็กำลังการผลิตทำได้เยอะค่ะต่อวันก็คือได้ได้เยอะที่สุดแล้วนะคะต่อมานะคะร้านเราต่างจากร้านอื่นๆยังไงนะคะร้านทั่วๆไปนะคะเรื่องแรกเลยก็คือถ้าเรามาดูในเรื่องมอเตอร์กันค่ะก็คือมอเตอร์ของร้านเรานี้จะเป็นมอเตอร์ทองแดงค่ะคือดีที่สุดนะคะถ้าตามร้านทั่วไปในท้องตลาดนะคะก็อาจจะเป็นอลูมิเนียมหรืออย่างอื่นซึ่งจะทำให้เครื่องร้อนมากกว่าปกติค่ะเรื่องที่สองนะคะก็คือใบมีดค่ะสองรุ่นนี้ค่ะสิบกับสิบสองนิ้วใบทั้งรุ่นเล็กด้วยค่ะก็คือใบมีดเป็นสแตนเลสอย่างดีนะคะเรื่องที่สามค่ะก็คือเรื่องการสำรองการซ่อมเครื่องนะคะอย่างเช่นว่าถ้าลูกค้าอ่ะเครื่องมีปัญหาหรือว่าได้รับการซ่อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือยกเครื่องมาที่ร้านได้เลยค่ะหรือว่าถ้าอยู่ไกลไม่มีปัญหาเลยจัดส่งขนส่งมาได้ค่ะแล้วทีนี้ลูกเราก็จะมีเครื่องสำรองนะคะให้ลูกค้ากลับไปใช้ค่ะ ก็คือลูกค้าจะไม่ต้องกังวลเลยว่าอ่าซ่อมกี่วันซ่อมนานไหมหรือว่าเราจะไม่มีเครื่องใช้อะค่ะทางร้านเราจะซ่อมให้ได้เร็วที่สุดและระหว่างการซ่อมนั้นเราก็มีตัวสำรองให้ลูกค้ากลับไปใช้ได้ด้วยค่ะหมดห่วงค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสาธิตนะคะมาดูวิธีการใช้กันนะคะคือเครื่องสไลด์นะคะ By kitchenmall ค่ะตัวนี้นะคะคือรุ่นสิบนิ้วค่ะ ค่ะเริ่มแรกนะคะเราก็เปิดเครื่องค่ะก็คือปุ่มสีเขียวนี้เลยค่ะ แล้วก็ปรับความหนาบางได้นะคะตัวนี้คือปรับความหนาบางได้ศูนย์ถึงสิบเจ็ดมิลเลยค่ะลูกค้าก็ปรับตรงเส้นนี้ค่ะจะเอาอันนี้สามมิลจะหรือว่าจะเอาสองมิล ก็ปรับได้ค่ะ เริ่มต้นนะคะเราก็ใส่หมูเลยค่ะทางนี้ค่ะ คุณลูกค้าสามารถจับได้นะคะสองมือได้เลย ค่ะหรือว่าจะหรือว่าจะจับมือเดียวก็ได้นะคะ นี่ค่ะหมูก็จะออกมาทางด้านหลังค่ะ ค่ะตัวรุ่น สิบ นิ้วนะคะ เครื่องสไลด์ก็คือจะเหมาะกับกำลังการผลิตค่ะ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลกรัมนะคะ ต่อวันค่ะ ค่ะนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเครื่องสไลด์นะคะ กึ่งอัตโนมัติ สิบสอง นิ้วค่ะ ก็คือการทำงานเนี่ยนะคะ ก็คือเหมือนกับตัว สิบ นิ้วเลยค่ะ หมายถึงว่าวิธีการใช้นะคะ แต่ว่าถ้าถามถึงเรื่องกำลังการผลิตต่อวันนะคะ ตัวนี้คือจะเหมาะเลยค่ะ ก็คือได้แบบ ร้านชาบูแบบบุฟเฟ่หรือว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ แบบหลายๆโต๊ะ สิบกว่าโต๊ะอะไรอย่างนี้ ก็คือตัวนี้จะทำได้ถึงประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย โลเลยค่ะ ค่ะ อ่า ตัวนี้ก็คือเครื่องสไลด์ สิบสอง นิ้วนะคะ ความหน้ากว้างอะค่ะในในการวางเนื้อค่ะ ก็คือจริงๆแล้วมันจะยาวประมาณ ยี่สิบแปด เซน แต่ถ้าเราใส่เนื้อค่ะ เราจะใส่ประมาณนี้คือมากสุดได้แบบแม็กอะค่ะ ยี่สิบสี่ เซนนะคะ หน้ากว้างมันก็จะต่างกับตัวเล็กอะค่ะ ตัวนี้จะใส่ได้เยอะกว่า งั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการสไลด์กันเลยนะคะ ก็เหมือนกันเลยค่ะ นี่ค่ะวางเนื้อ ลูกค้าก็บอกความหนาบางตามใจชอบได้เลยค่ะ